สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek ฮะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับ Android Box ฮะคุณบาร่า
ครับผม
Android Box นี่ก็คืออะไรฮะ มันก็คือการเปลี่ยนทีวีของเราฮะ ให้กลายมาเป็น
โทรศัพท์เครื่องหนึ่งครับ
แต่มันโทรไม่ได้เท่านั้นเอง ก็คือเปลี่ยนเป็น Android แหละ
ครับผม
ขอแค่ทีวีคุณมีช่อง HDMI ฮะคุณบาร่า
ครับผม
เพียงเท่านั้นนะฮะ คุณก็จะสามารถเปลี่ยนทีวีของคุณเป็น Android ได้เลยนะฮะ
Android
โดยที่ไม่ต้องไปซื้อ Smart TV เลยทีเดียวนะฮะ
อ่า
ตัวนี้มูลค่าเพียงแค่ 1,990 บาทเท่านั้นคุณบาร่า
ครับผม
เดี๋ยวนี้แค่เงิน 2,000 บาทฮะคุณบาร่าเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนทีวีของเราให้เป็น Android
Android
ได้แล้วนะฮะ ตัวนี้นะฮะคุณบาร่าจะเห็นทางขวาฮะจะเห็นว่ามี 4 พอร์ต
ครับผม
ก็คือสามารถเสียบ USB ได้ถึง 4 รูเลย
อ่า
นี่ใส่ SD card ได้ด้วยนะฮะอันนี้ก็เสียบแฟลชไดรฟ์ไปได้
อ๋อ
ไม่แนะนำให้เสียบ external hard disk เท่าไหร่ฮะคุณบาร่าเพราะมันจะบางที CPU มาไม่ทัน
อ๋อ ครับผม
ตัวนี้ข้างหลังมีอะไรบ้างครับคุณบาร่าปลั๊กอันนี้ LAN
สายแลนครับผม
แน่นอนก็คือเชื่อมต่อมาเลย
ครับนี่ก็ HDMI
HDMI นะฮะ ส่วนที่อื่นคุณไม่ต้องรู้หรอก รู้ประมาณนี้แหละนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ด้านล่างก็จะมีที่ระบายความร้อนนะฮะ
อ่า
ซึ่งอันนี้นะฮะคุณบาร่าเราต้องย้อนกลับไปเมื่อสมัย Android Box มาใหม่ๆ มันจะเป็นคล้ายๆกับ USB stick ฮะ เป็นแท่งหนึ่งพวกนั้นเวลาร้อนปุ๊บ
อ่าครับผม
heat มันค้างฮะ
ค้างครับ
แต่พวกนี้มันมีรูระบายความร้อนทำให้เล่นต่อเนื่องได้ดีกว่า
อ่า
1,990 บาท ได้อะไรบ้างฮะคุณบาร่าคุณบอกโอ้พี่1,900ได้อะไรบ้างเนี่ย
ได้ Android Box ครับผม
อันนั้นต้องได้อยู่แล้วฮะ
ได้กล่องครับ
ครับ อันนั้นก็ต้องได้ครับ นี่คือสาย HDMI นะฮะเอาไว้ต่อ
HDMI
ซึ่ง HDMI นี่ดียังไงครับ
นี่
HDMI นี่สามารถออกทั้งภาพและเสียง
ใช่ครับผมนำภาพและเสียง
ได้ในสายเดียว มีด้วยฮะ มีโหลด
รีโมทครับโหผมตันเลยครับ
ครับ แล้วก็ <laughs> หยุดแล้วแล้วก็มีสาย AV
อ่า
ซึ่ง AV นี่คือสาย
ครับเป็นหนังเป็นหนัง
ไม่ใช่หนัง นะฮะ
<laughs> โอเคครับ เป็นสายไม่ใช่หนังนะครับผม
บางคนบอกเอ๊ะหนัง AV หรือเปล่าไม่ใช่นะ แล้วก็มีคู่มือซึ่งปกติเราจะอ่านไหมฮะ
อ่านก็ได้ครับดูดีหน่อยครับอ่าน
อ่านทุกหน้าฮะ คือเปิดมาปุ๊บเราจะเจอแต่ภาษาจีนฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งปกติเราอ่านไหมฮะ
อ่านครับ
อ่านครับ
สร้างภาพมาสร้างภาพต้องอ่าน
มีภาษาอังกฤษไงคุณนี่
อ่า
นะซึ่งก็คือ Android แหละนะฮะอย่าใส่ใจนะฮะ มาดูรีโมทบ้างว่ามีอะไรบ้างฮะคุณบาร่า
มีปุ่มครับมีปุ่ม
ครับก็จะมีปุ่มด้วย <laughs> มันมีอยู่แล้ว นี่ก็เป็นแค่ลูกศรนะ มีปุ่ม Home ปุ่ม Back เหมือนในมือถือเลย
ครับผม
ซึ่งแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยใช้คู่กันนะฮะกับตัวเมาส์นะฮะนี่จะมี Media TV Web App Up คิดว่าผู้คนเรียนรู้ได้ไม่ยากนะฮะ
อ่า อ่า ครับผม
เรียนรู้ง่ายๆนะฮะ ปุ่มเมนูแล้วก็ปุ่มเมาส์ที่ทำให้มันกลายเป็น cursor ขึ้นมานะฮะ
อ่า ครับผม
นั่นเองนะจ๊ะ ดูดิ 1,990 บาทได้ขนาดนี้คุณบาร่า อย่าเสียเวลาเลยฮะ เดี๋ยวเราไปต่อทีวีกันเลย
ไป
แล้วตอนนี้นะฮะเราก็ต่อเครื่องเข้าไปในทีวีเรียบร้อยแล้วครับวิธีต่อง่ายมากเป็นคุณเอา HDMI ของคุณเสียบเข้ากับทีวีนะฮะแล้วก็เครื่องเปิดเครื่องก็สามารถใช้การได้เลยนะฮะมี trick แนะนำนะฮะว่าครั้งแรกที่คุณ sign in Play Store เนี่ยเครื่องคุณก็จะเข้า Play Store ยังไม่ได้นะฮะวิธีทำก็คือให้ถอดปลั๊กนะฮะแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่เพราะว่ามันไม่มีปุ่มเปิดปิดนะฮะหลังจากนั้นพอกลับมาปุ๊บ Play Store ก็จะเข้าได้ปกติเลยนะฮะก็สามารถใช้ได้เหมือนโทรศัพท์ทุกอย่างเลยฮะก็แนะนำนะว่าโปรแกรมที่ควรจะติดแต่ในมือถือไม่แนะนำก็คือโปรแกรมที่ชื่อว่า Clean Master ตัวนี้ฮะ สำคัญยังไงฮะหนึ่งเลย Android Box ไม่มีตัวปิดโปรแกรม เวลาโปรแกรมมันเอ๋อเนี่ยเราไม่รู้จะปิดยังไงฮะวิธีการคือเราใช้ KeyMaster ปิดเลยฮะ แล้วมันไม่มีคำว่าเปลืองแบตแน่นอนเพราะมันเสียบปลั๊กไงฮะ ก็เลยไม่มีเปลืองแบตแน่ๆนะฮะจากตัวนี้เป็น launcher ของ Nova Launcher นะที่ได้โหลดมา ก็โหลดจาก Play Store มาปกตินะฮะ แล้วก็ใช้ปุ่ม Home บนรีโมทกดก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะฮะ ก็มาดูกันดีกว่าว่ามันทำอะไรได้บ้างนะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากดูหนังนะฮะ เต็มรูปแบบนึงนะดุดแนะนำให้ไปโหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า VLC มานะ VLC ตัวนี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ดูหนังที่มีเสียงระบบ Dolby ได้นะฮะก็วิธีตั้งก็กด install ฮะ กด accept นะฮะ ก็สามารถโหลดได้เลย เห็นไหมฮะมันอันนี้ดูต่อสายแลนนะฮะ ต่อสายแลนอยู่ ก็สามารถโหลดได้เลยนะฮะ แล้วสำคัญมาก ถ้าเกิดว่าคุณต่อสายแลนนะฮะ ที่ต่อเชื่อมจากเราเตอร์ แล้วคุณอยากโหลดเกมใหญ่ๆ มันจะขึ้นอย่างนี้ฮะ สมมติเราอยากโหลดฟีฟ่าแต่เล่นไม่ได้หรอกนะ มัน run ได้ฮะ แต่ว่ามันไม่รู้จะใช้อะไรเล่นฮะ จะใช้เมาส์คลิกก็คงตลก จอยเกมก็ต่อไม่ได้ด้วยฮะ สมมติเรากด install นะฮะ แล้วกด accept พวกนี้ มันจะถามเลยนะฮะ ตรงนี้สำคัญมาก สำคัญมากๆ คุณเห็นคำว่า download using Wi-Fi only ไหมฮะสำคัญมาก ตอนนี้คุณใช้อะไรฮะ คุณใช้แลนฮะ คุณใช้สายเสียบ ถ้าคุณกด proceed ตอนนี้เลย แอปมันจะไม่โหลด เพราะคุณไม่ได้ใช้ Wi-Fi อ้าวพี่แล้วผมอยากต่อ Wi-Fi ได้ไหม ได้ฮะ ตัวเครื่องมี Wi-Fi อยู่ในตัวอยู่แล้ว สามารถต่อ Wi-Fi ได้ แต่นดุดไม่ได้ต่อ Wi-Fi ถ้าต่อแลนคุณต้องเอาตัวนี้ออกก่อน แล้วค่อยกด proceed มันถึงจะดาวน์โหลดนะจำไว้ล่ะ โอเค นะฮะ ก็จริงๆแล้ว Android TV Box เนี่ยถูกออกแบบมาทำอะไรฮะ ถูกออกแบบมาให้ใช้ดูหนังแล้วก็ฟังเพลงเป็นหลักนะฮะ ดังนั้นเราตั้งใจเอามาเล่นเกมจริงจังเนี่ยนดุดก็ไม่แนะนำ แต่ถามว่าทำได้ไหมก็ถ้าเป็นพวก emulator แบบพวกเกม Famicom หรือว่า Play 1เนี่ยคิดว่าเล่นได้อยู่แล้ว ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะฮะ แต่ถ้าเกิดคุณจะเอาจริงจังเลยอย่าง Asphalt 8 อย่างนี้ หรือ Nova 3 งี้ มัน run ขึ้นฮะนดุดลอง run หมดแล้ว แต่ว่ามันเล่นไม่ได้ฮะ เพราะว่ามันไม่รู้จะบังคับยังไงเนี่ยฮะโหลด YouTube แป๊บเดียวเสร็จเลยเห็นไหมเร็วมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเล่น YouTube ได้ระดับไหนด้วยนะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของความละเอียดของจอทีวีคุณด้วย แต่จริงๆแล้วสัก 720p ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานแล้วนะฮะ เนี่ยฮะก็เข้า YouTube กดคลิกขวานะฮะเป็นการ back นะฮะจำไว้เลยเมาส์คลิกขวาคือการ back นะฮะเราสามารถโหลดนู่นโหลดนี่มาดูได้สบายมากฮะเนี่ยฮะแล้วก็โหลด Girl Gen มาดูได้ในจอใหญ่ๆฮะคือนอนดู Girl Gen ได้ทั้งวันเลยเพราะว่ามันใช้ปลั๊กไฟฮะสบายมาก แล้วโหลดเร็วเห็นไหมคือกดปุ๊บมันก็มาแป๊บๆมันก็มาไม่ได้ช้าเลยเห็นปะ1990อ่ะคุณ ถ้าจะตั้งใจเล่นเกมนะดูว่าผิดแล้ว แต่ถ้าจะมาดูหนังอะไรเงี้ยสบายมาก ดูดิสบายเลยนะฮะสบายมากๆเนี่ยฮะทำได้เหมือนมือถือทุกอย่างฮะมือถือทำอะไรได้มันก็ทำได้แบบนั้นเนี่ยฮะปัดออกก็ลากซ้ายเหมือนกันเลยฮะทุกอย่างเลยนะฮะจะเร่งจะซูมอะไรเนี่ยได้หมดจะปรับความละเอียดอะไรเนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ยฮะเหมือนกันเลยนะฮะทำได้หมด นั่นดูเปิดเสียงเพลงไม่ได้ฮะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีกเดี๋ยวปิดเสียงก่อนดีกว่าฮะปิดเสียงก็สามารถที่จะใช้รีโมทนะฮะในการควบคุมได้นะฮะเสียงจะมีปุ่ม volume นะฮะเนี่ยดูก็ลดเสียงได้นี่ฮะ ใช้รีโมทคู่กับเมาส์สบายมากๆนะฮะกดไปเลย นะฮะ สบายมากนะฮะเห็นไหมว่าทำงานได้รวดเร็วมากๆคือกดปุ๊บมันก็ไปกดปุ๊บมันก็ไปนะฮะ คุ้มแล้วมานั่งดูหนังดูซีรีส์อ่ะคุณรู้อยู่แล้วคุณมาถึงตรงนี้ว่าคุณจะดูหนังที่เว็บอะไรได้บ้างคุณเข้าเบราว์เซอร์เนี่ยคุณดูเว็บได้เลยอยากให้เว็บอะไรเนี่ยรับรองว่าคุณรู้หมดอยู่แล้วว่ามีเว็บอะไรบ้างจะเข้า Google ค้นหาเนี่ยเอาไว้สอนหนังสือก็ได้มีคนถามว่าโปรแกรม Kickstarter คืออะไรเงี้ยอ่ะคุณก็พิมพ์ไปดิ Kickstarter เนี่ย นะคุณก็พิมพ์ไปนะฮะ เนี่ยฮะก็พิมพ์ไปก็ใช้ได้เหมือนปกติเลยนะ บางคนว่าเอาพี่แล้วผมจะพิมพ์ไทยได้ไหมก็ได้ฮะคือมือถือฮะมันก็คือเข้าไปที่ Play Store ฮะไม่ต้องก็ได้ เราไปที่ตั้งค่ากันนะฮะ setting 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 นะฮะพอเข้าหน้า setting ปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นหน้าแบบนี้จำไว้นะกด other more setting นะฮะ นี่นะฮะแล้วก็มาที่เหมือนปกติเลยเห็นไหมเคยใช้ Android รู้กันอยู่แล้วเนาะ นี่เลยนะฮะแล้วก็มาเปลี่ยน default เป็น Android Keyboard ได้นะฮะ มาตั้งค่า ภาษานะฮะตึ๊บ ล่ำเลยจึง อันนี้จะลำบากหนึ่งเมาส์นะดูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่เป็นเมาส์ราคาถูกนะไม่ควรซื้อมาใช้นะฮะ นะฮะก็จะมี input language เป็น English กับไทยเรียบร้อยแล้วนะฮะก็สามารถใช้ได้เลยถ้าสมมติคุณไม่รู้อะไรแล้วนะฮะก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะฮะก็แตะเข้าไป ตึง เนี่ยฮะเปลี่ยนภาษาเนี่ยก็สามารถพิมพ์ไทยได้ปกตินะฮะเนี่ยพิมพ์ไทยได้สบายๆคุณจะ search อะไรก็ทำได้หมดเรามาดูเรื่องเล่นเกมกันดีกว่าฮะนั่นดูก็ลองโหลดเกม Dead Trigger มาฮะหลังจากนั้นก็ลองต่อเข้ากับบลูทูธด้วยจอยนะฮะก็เดี๋ยวดูว่าสามารถใช้ได้หรือเปล่านะฮะเวลาจะคลิกอะไรแบบนี้แนะนำให้ใช้เมาส์คลิกนะฮะจะง่ายกว่านะฮะสามารถที่จะใช้จอยเกมเล่นได้นะฮะอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เล่นเกมอย่างเต็มรูปแบบนะฮะคือถ้าเป็นเกมใหญ่ๆอย่าง Nova Asphalt 8 เนี่ยไม่แนะนำเลยเล่นไม่ได้นะฮะเพราะไม่รู้จะ control ยังไงนะฮะยิงฮะ ทำได้หมดนะฮะ แล้วเราเล่นในจอที่มันใหญ่ได้นะฮะระหว่างที่เราเล่นเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มเสียงได้ฮะด้วยรีโมทของเราเนี่ยฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ ตายหมดนะฮะ ก็เนี่ยฮะเรื่องการเล่นเกมก็สามารถใช้จอยบลูทูธเล่นได้นะฮะแต่อย่างที่บอกว่ามันก็ได้แค่บางเกมแล้วก็ไม่แนะนำนะฮะให้ใช้ emulator เล่นมากกว่านะฮะ อ่ะเป็นต้นอยากออกนะฮะยังไงจะกดที่ขวาก็ลำบากนะฮะก็ใช้รีโมทกด home ออกมาได้เลยนะฮะหลังจากนั้นคุณก็กด Clean Master 1รอบนะฮะเพื่อเป็นการล้างแอปเพราะว่ามันไม่มีปุ่ม Clear แอปนั่นเองนะฮะแต่อย่างที่บอกนะฮะ Android มันถึงเวลามันก็ดีดทิ้งหมดนะฮะแรมเวลามันใช้ไม่พอมันก็จะปิดโปรแกรมเก่าๆไปเองนะฮะเนื่องจาก CPU ARM Logic เนี่ยไม่ถึงขนาดว่าเร็วเป็นฟ้าผ่าประทานเหมือน Snapdragon นะฮะอย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นก็จะใช้ได้ประมาณนี้นะฮะสำหรับคนที่อยากจะดูแอปอื่นๆนะฮะก็คือณดุจแนะนำแอปนี้เลยนะฮะ TV Thailand ส่วนตัวชอบมากนะฮะ แอปเนี้ยมันมีข้อดีก็คือมันจะลิงก์ไปที่ต้นทางของ YouTube ให้เรานะฮะเราก็จะสามารถที่จะดูรายการต่างๆเนี่ยผ่านทางช่องที่เป็นของเขาได้เลย คือช่องของ YouTube ของเจ้าของคลิปเองเลยนะ ไม่ใช่แบบมาอัปโหลดใหม่ดังนั้นเจ้าของคลิปก็จะได้ยอดวิวด้วยนะตรงนี้เราคิดว่าก็โอเคนะฮะมีแอปอื่นอีกนะอย่าง TV HD ตัวนี้เราดูทีวีออนไลน์ได้นะช่อง 7 Workpoint เนี่ยฮะอยากดูหนังใช่ไหม Mono 29 เนี่ยก็ดูไปได้หมด GMMTV นะฮะได้หมดเลยนะครับถ้าอยากดูอะไรเนี่ยดูเลย นะสบายๆนะ เดี๋ยวให้ดูทีวีไทยแลนด์ส่วนตัวชอบมากนะฮะจริงแอปนี้นี่มีมาตั้งแต่สมัยโอ้โห Android มาใหม่ๆนะแรกๆเลยมาแล้วเนี่ยฮะก็ทำงานได้ระดับหนึ่งนะฮะ1,990 ถ้าเป็นมือถือก็คงได้แค่ dual core อยู่เลยอะนะอันนี้เป็น quad core นะเป็น4หัวดูหนังอะไรก็สบายอยากดูซิทคอมเนี่ยนะฮะก็ดูได้เลยนะฮะก่อนบ่ายโชว์อยากดูน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ก็ดูนะฮะก็เข้าไปดูได้นะฮะก็จะมีตอนให้เราเลือกเต็มเลยนะฮะ ก็มีหลายอันฮะละครไทยก็มี นะฮะตะวันตัดบูรพาเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูสมมติว่าดุดเข้าไปตอนที่9 part 1ปุ๊บเนี่ย มันจะถูกลิงก์เข้าไปที่เจ้าของ channel ฮะ นี่เห็นไหมมันลิงก์ไปที่ช่องวันเห็นไหมดังนั้นช่องวันเองเขาก็จะได้ประโยชน์จากการโฆษณาของ YouTube ด้วยดังนั้นถือว่าเราช่วยเขาแล้วนะฮะดังนั้นแอปทีวีไทยแลนด์ก็ถือว่าเป็นแอปที่ดีได้เลยนะฮะถือเป็นแอปขาวด้วยแหละไม่ถึงกับเทาเมื่อก่อนนี่ dark เลยนะฮะเดี๋ยวนี้ก็สบายหน่อยขาวๆหน่อยนะฮะอ่ะก็ฝากไว้ให้แล้วกันสำหรับ Android TV Box นะฮะแล้วแต่คนจะใช้เลยครับคุณจะใช้อะไรก็ทำได้หมดนะฮะเนี่ยฮะลากลงมา Setting ปัดซ้ายปัดขวา นะได้หมดเลยนะจ๊ะมีบลูทูธได้ด้วยนะฮะอ๋อลืมเรื่องหนึ่งจะพูดเรื่องสุดท้ายละ sorry เลยฮะ ตัวนี้เนี่ยจะสามารถลงแอปได้แบบไม่แบ่ง partition ด้วยคือลงได้ประมาณ 4.81 กิกนะฮะเพิ่ม SD card ได้อย่างที่เราพูดไปตอนแรกสุดเลยนะฮะเพิ่ม SD card ได้เป็น Android 4.4 นะบางคนถามว่าพี่ครับมันจะได้ไป Lollipop ไหมนะดูก็จะบอกว่าเอาไปทำไมฮะ 1,990 เอาไว้ดูทีวีอย่างเดียวเนี่ยแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะฮะและนี่คือ Android Box ฮะส่วนตัวแล้วนะดุดมีทุกบ้านเลยฮะบ้านนะดุดก็มีที่ทำงานก็มีนะฮะบ้านของเพื่อนๆไปที่ไหนพอเขามาเจอก็ขอซื้อนะดุดกลับไปเกือบทุกรายเลยเพราะว่าอยากได้ดูออนไลน์บนทีวีไม่อยากดูรายการทีวีปกติไงฮะพวกนี้มันดู YouTube ดูอะไรได้แล้วมันง่ายฮะตัวมันเองมี Wi-Fi ในตัวด้วยนะฮะ 1,990 บาทฮะยังไงสั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะตามลิงก์ของใต้คลิปนี้นะฮะสวัสดีฮะ